คอมสเปคแบบนี้ต้องใช้ PowerSupply ยังไง แล้วใช้กี่วัตต์ วันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ BDIT Channel แน่นอนว่ามาเจอกับเมย์แบบนี้เนี่ยมีแต่สินค้าดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ แล้วก็เนื้อหาดีๆ มาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังค่ะ แต่เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาวันนี้ เมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BDIT Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลามีคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้เนี่ย คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดค่ะ ขึ้นชื่อว่า PowerSupply นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ค่ะที่สำคัญสำหรับคอมพิวเตอร์ของเรามาก เพราะว่าเป็นตัวจ่ายกระแสไฟหลักของคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่า PowerSupply ไม่ดีนะคะ ก็อาจจะทำให้อุปกรณ์ของคุณหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเสียหายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเลือก PowerSupply นะคะก็จะต้องเลือกให้ดี ให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ของคุณนะคะสำหรับใครนะคะที่คิดไม่ตกวันนี้ ไม่รู้ว่าคอมพิวเตอร์ของเราสเปคเป็นแบบนี้จะใช้ PowerSupply แบบไหนดี เดี๋ยววันนี้เมย์จะอธิบายให้ฟังค่ะสำหรับการเริ่มต้นเลือก PowerSupply นะคะก็จะดูที่ตัวอุปกรณ์หรือคอมพิวเตอร์ของคุณเป็นหลักค่ะ ต้องดูนะคะว่าคอมพิวเตอร์ของเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ CPU เท่าไหร่ RAM นะคะ รวมไปถึงพัดลมระบายความร้อนด้วยนะคะ การ์ดจอแบบนี้นะคะ ดูว่าใช้อะไรบ้างใช้เท่าไหร่นะคะ โดย PowerSupply เนี่ยจะมีกำลังไฟให้เลือกตั้งแต่ 400 วัตต์ไปจนถึง 1,200 วัตต์ค่ะ เริ่มต้นที่ตัว 400 วัตต์เลยค่ะสำหรับ 400 วัตต์กำลังไฟน้อยสุดนะคะ ก็จะเหมาะกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปค่ะ เป็นคอมพิวเตอร์นะคะ หรือ Workstation ธรรมดาที่เอาไว้สำหรับทำงานทั่วไปค่ะทำงาน Back Office นะคะ สเปคไม่สูงมากนะคะ แล้วก็อย่างเช่นพวกคอมพิวเตอร์แบรนด์ที่ประกอบมาสำเร็จรูปแล้วแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ช่วง 400 วัตต์ได้ค่ะ ส่วนราคาของ 400 วัตต์นะคะ แน่นอนว่าก็จะถูกกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นที่ราคาถูกที่สุดเลยสำหรับรุ่นต่อไปนะคะ เป็นรุ่นที่อยู่ประมาณ 500 วัตต์ถึง 650 วัตต์ค่ะกำลังไฟประมาณนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับคอมประกอบนะคะ เป็นคอมประกอบรุ่นเริ่มต้นนะคะ ที่มีการเพิ่มพัดลมระบายความร้อน แล้วก็มีเพิ่มเป็นชุดหม้อน้ำระบบปิดแบบนี้นะคะ ก็อาจจะต้องใช้อยู่ที่ 500 วัตต์ถึง 650 วัตต์ไม่เกินนี้นะคะ ราคาเขานะคะก็จะแบบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจาก 400 วัตต์นะคะ แต่ก็ถือว่าอยู่ในช่วงราคากลางๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรุ่น 700 วัตต์ เรียกได้ว่ารุ่น 700 วัตต์นะคะไม่ได้เพิ่มขึ้นมาแค่กำลังไฟนะคะ แต่ลูกเล่นของเขายังเยอะมากๆเลยค่ะทำให้คุณเนี่ยนะคะสามารถตกแต่งคอมพิวเตอร์ของคุณได้อย่างเป็นอิสระนะคะสำหรับคนที่ชอบใช้การ์ดจอแรงๆนะมีชุดน้ำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะ สายไฟของเขาจะแยกออกมาด้วยทำให้อย่างที่เมย์บอกค่ะ สามารถตกแต่งคอมพิวเตอร์ได้อย่างอิสระนะคะ จะเพิ่มช่องใส่การ์ดจอ เพิ่มการ์ดจอนะคะ จะเอาเคสแบบไหนก็จัดไปได้เลยนะคะ ชุดน้ำระบบต่างๆ อัดไปเต็มๆได้เลยค่ะ แต่ว่าก็จะต้องเลือกใช้ กำลังไฟของ PowerSupply อยู่ที่ 700 วัตต์ขึ้นไปนะคะ ต่อมาเป็นกำลังไฟระดับ 750 วัตต์ถึง 1,200 วัตต์บ้างค่ะ 750 วัตต์ถึง 1,200 วัตต์นะคะ ต้องบอกเลยว่าคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆที่จะใช้ PowerSupply กำลังไฟขนาดนี้เนี่ย ต้องเป็นคอมพิวเตอร์ระดับ High End เลยเลยค่ะ เป็นคอมประกอบเองนะคะ แล้วก็มีอิสระในการจัดแต่งมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์อะไรที่เพิ่มเข้าไปนะคะ ก็เพิ่มเข้าไปได้หมดเลย ไม่ต้องกลัวนะคะว่ากำลังไฟจะไม่พอ จะเอาไฟ RGB เท่าไหร่นะคะ อัดได้เลย ชุดน้ำนะคะ จะตกแต่งอลังการแค่ไหนก็ทำได้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ 1,200 วัตต์เนี่ย นอกจากจะ PowerSupply ให้คอมพิวเตอร์สเปคระดับ High End ได้แล้วนะคะ ยังเป็นกำลังไฟนะคะที่ไปทำเครื่องขุดคริปโต หรือว่าขุดบิตคอยน์ได้เลยแหละค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ใครที่ยังงงๆอยู่ต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ ยังไม่รู้แน่ใจ ยังไม่รู้แน่ชัดนะคะ ว่าคอมพิวเตอร์ของเราควรจะใช้ PowerSupply แบบไหนดีกำลังไฟเท่าไหร่ดีนะคะ ก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับ BD ได้ค่ะที่ @bd.co.th นะคะ หรือจะเป็น Facebook Fanpage BDIT Shop ค่ะ นอกจากดูสเปคคอมของเราแล้วนะคะ การเลือกซื้อ PowerSupply นะคะ ก็ต้องดูมาตรฐานด้วย ซึ่งมาตรฐานที่ PowerSupply ที่ดีควรจะมีนะคะ ก็คือการผ่านมาตรฐาน 80PLUS ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นตัวการันตีนะคะว่า PowerSupply ตัวนั้นจะจ่ายไฟให้อุปกรณ์ของเราอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งข้อเสียนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกซื้อ PowerSupply ที่ไม่มีคุณภาพ หรือว่ากำลังไฟไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ นั่นก็จะทำให้เกิดผลเสียต่ออุปกรณ์ของเราได้นะคะ ในระยะยาวเช่นกันนะคะ อย่างเช่นแบบในอนาคตถ้าเกิดกำลังไฟมันไม่พอแบบนี้เราเล่นคอมอยู่คอมมันอาจจะดับไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะที่ถามกันเข้ามาบ่อยมากนั่นก็คือ งั้นซื้อ PowerSupply นะคะที่กำลังไฟสูงๆเผื่อไว้เลยดีไหมนะคะคำตอบคือทำได้ค่ะ ถ้ามีงบประมาณเพียงพอนะคะ ก็คือซื้อเผื่อไว้เลยนะคะ ยังไงตัว PowerSupply เนี่ยมันก็จะจ่ายพลังงานแค่ที่อุปกรณ์หรือว่าคอมพิวเตอร์ของคุณใช้เท่านั้นเองค่ะ แต่ข้อดีที่ซื้อเผื่อไว้เลยก็คือในอนาคตถ้าเราจะอัปเกรดคอมพิวเตอร์หรืออะไรแบบนี้มันก็จะง่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีงบประมาณจำกัดนะคะ เลือกให้คุ้มค่าที่สุดก็คือเทียบสเปคกับกำลังไฟของ PowerSupply จะดีที่สุดค่ะ สุดท้ายนะคะ การเลือก PowerSupply เนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงความจำเป็นในการใช้งานค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ก็จะต้องเลือกให้กำลังไฟเหมาะสมกับอุปกรณ์ของเราด้วยค่ะ รวมไปถึงนะคะจะต้องมีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้งานในอนาคตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้างบประมาณจำกัดมันก็จะต้องช่วยเราประหยัดตังค์ในกระเป๋าด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา PowerSupply คุณภาพดี แต่ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะคะ ไม่อยากคิดเยอะนะคะ อยากได้แบบที่มีคุณภาพ ก็ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ ทักเราเข้ามาได้นะคะที่ Line@ @bd.co.th หรือจะเป็น Facebook Fanpage BDIT Shop ค่ะ หรือถ้าใครไม่ชอบพิมพ์คุยนะคะ ก็กริ้งกรังโทรมาหากันได้ที่ 094-749-2639 ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้ค่ะเหมือนเดิมนะคะ เมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ให้ BDIT Channel ด้วยนะคะ เรามีคอนเทนต์ดีๆมาลงทุกวันพฤหัส เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆก่อนใครเลย ซื้อของกับ BDIT Shop นะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องบริการหลังการขาย เพราะเราดูแลคุณตั้งแต่ต้น แต่ไม่มีจบค่ะสำหรับวันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อน เรื่อง IT ไว้ใจ BD ค่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม BDIT Channel นะคะ เพราะว่าเมย์จะนำสินค้า IT ดีๆ ข่าวสาร IT มาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์เลยค่ะ